ในด้านการพยากรณ์นะครับหรือทาง Astrology หรือโหราศาสตร์นั้น เราถือกันว่าดาวพุธนะครับหรือในศัพท์ทางการที่เรียกว่า Mercury นะครับเป็นดาวที่ถือว่าเป็นเจ้าแห่งการสื่อสาร ดาวพุธคือปาก ดาวพุธคือคำพูด ดาวพุธคือเอกสาร และดาวพุธนั้นยังแปลความหมายไปในด้านอื่นๆได้แต่ละลัคนาราศีที่ต่างกัน อธิบายให้ฟังอย่างนี้นะครับ ทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือว่านะครับ 3-4 ลัคนาราศีตรงนี้ นะครับดาวพุธคือตอนนี้ดาวพุธแม่งเดินแปลกๆคือเขาถึงเรียกว่าพุธเรรวนหรือพุธรวนเรนี่แหละครับ มันเดินแปลกๆอยู่ ฉะนั้น4ลัคนาราศีตรงนี้จะเป็นการสื่อสารนะครับทางเรื่องของโซเชียลทางเรื่องของ การพูดกันโดยตรง หรือการแสดงออกอะไรก็ตามที่เป็นการสื่อสารจากบุคคลไปอีกบุคคลหนึ่ง ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งในช่วงที่ดาวพุธมันเดินแปลกๆตรงนี้ ระวังตรงนี้ก็คือว่าถ้าเราสื่อสารผิดพลาดใช้คำพูดที่ผิดพลาดหรือสื่อสารไม่ถูกจังหวะ เขาเรียกว่าลาภหายก็ได้หรือทำให้ คนที่เราสนทนาด้วยนั้นมีทัศนคติที่ไม่ค่อยดีกับเราก็ได้ และสี่ลัคนาราศีตรงนี้นะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหน หนึ่งในนั้นก็คือชาวลัคนาราศีกรกฎ ช่วงนี้ดาวพุธเป็นอริ นะครับอยู่กับดาวศุกร์โดยเฉพาะการสื่อสารกับคนรัก หรือแม้แต่ญาติพี่น้องของคนรัก ต้องระมัดระวังนะครับสื่อสารผิดแล้วเขาแปลความหมายผิด นะครับจากที่เคยคุ้นเคยรู้สึกชอบเรารู้สึกดีกับเรากลับกลายเป็นรู้สึกไม่ดีขึ้นมาซะอย่างนั้น นะครับนี่คือชาวลัคนาราศีกรกฎ นะต้องดูให้ดีนิดหนึ่งหรือถ้าช่วงนี้จะต้องด่ากับใครนะครับต้องบอกว่าเครื่องด่ากำลังทำงานนะฮะ เครื่องด่ากำลังทำงานคงได้ด่ากันไฟแลบแน่ช่วงนี้ถ้ากรกฎจะ เขาเรียกว่าสื่อสารแบบแรงๆกับใครคุณก็ต้องดูไปว่าถ้ามันสื่อสารกันไปแรงๆแล้วมันโอเคไหมสำหรับคุณหรือว่าสายตาคนอื่นนั้นที่เขามองคุณนะครับ ลัคนาราศีที่2นั่นก็คือชาวเมื่อกี้กรกฎแล้วนะคือชาวลัคนาราศีพฤษภ ดาวพุธเดินอยู่ในเรือนมรณะ นะสื่อสารผิดพลาดเนี่ยแม่งโชคลาภลาภหายเลยหรือแทนที่ว่าเอ้ยตามดวงมันมีโอกาสจะได้ลาภอยู่แล้วมันก็ได้น้อยลงหรือมันอาจได้ช้าออกไปหรือว่าได้แบบ แทนที่มันควรจะได้มากก็กลับได้น้อยอย่าลืมว่าดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของพฤษภด้วยนะ เป็นห่วงตรงนี้ฉะนั้นจะสื่อสารอะไรกับใครขอให้เลือกใช้คำพูดที่เหมาะที่ควร นะครับอะไรที่มันพูดไปแล้วมันติดลบมากกว่าเลี่ยงได้ก็ควรจะเลี่ยงนะอันนี้ติงกันด้วยความจริงใจ ลัคนาราศีที่3นั่นก็คือชาวลัคนาราศีมังกร นะครับลัคนาราศีมังกรช่วงนี้ใครมายั่วโมโหหรืออะไรก็ตามคนเราบางทีอารมณ์เสียแม่งก็อยากจะด่ากลับเหมือนกันน่ะมันไม่ใช่พระอิฐพระปูนถูกไหมมันก็อาจอยากจะมีการพูดไม่ดีกลับไปบ้างมึงด่ากูกูด่ามึงมึงพูดไม่ดีกูกูก็พูดไม่ดีกับมึงอะไรทำนองนั้น แต่สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรแล้วช่วงนี้พยายามระมัดระวังเรื่องการสื่อสารสักนิดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลหรือการพูดคุยกันปากเปล่าตรงนี้ หรือแม้แต่กับแฟนหรือคนรักเราบางทีเขาสื่อสารมาอย่างหนึ่งแต่เราไปตีความหมายอีกอย่างหนึ่งหรือไปเอาเรื่องเก่าที่เราเคยหงุดหงิดใจแล้วมาปะติดปะต่อทำให้มีการแสดงออกในทางที่ลบได้ก็ทำให้มีโอกาสที่ จะนำความหงุดหงิดใจมาให้ทั้งสองฝ่ายได้และลัคนาราศีสุดท้ายก็คือชาวลัคนาราศีธนูช่วงนี้สื่อสารอะไรกับใครขอให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดนิดนึงเพราะว่าดาวพุธเองเนี่ยเป็นประมาทับลัคนา มันอาจจะมีคนแสดงออกพูดจาไม่ดีอะไรกับคุณพูดในทางลบกับคุณ ฉะนั้นคุณจะต้องมีวิธีที่จะจัดการตรงนี้นะครับต้องบอกว่าต้องดูด้วยว่าเราสื่อสารกลับไปแล้วเราจะถูกมองลบในสายตาคนอื่นหรือไม่ จึงเป็นที่มาของสี่ลัคนาตรงนี้ย้ำอีกครั้งว่ามีกรกฎมีพฤษภมีมังกรและก็มีธนูนะครับทั้ง4ลัคนาราศีตรงนี้ ซินแสหมิงขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสาระความรู้และความบันเทิงก่อนใครนี่ช่วงเย็นๆแล้วอากาศดีมากขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับไปก่อนสวัสดีครับ
Contact ในการติดต่อนะครับสำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย LINE Official ID นะครับ Master หมิง 6666 หรือโทร 0994155666 ขอให้โชคดีสุขเฮงรวยทุกท่านนะครับ